เอ้า ป้าดตัวพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อ FC สุขุสุคน เปิดมาแล้วก็โห หักตื่นมาเมื่อเช้านี่พ้นยังลิ้นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย สิว่าได้สนะ พ่อบ้านเจ้าใจกะเฮาเฮ็ดกินแต่งพาเขาถ่าเลยมาเต้า น่ารักจุงเบยว่าซั่น
โย สบายดีพี่น้อง
<laughs>
สบายดีทุกคนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเช้าน้องกันพี่น้องนะ แต่งมาเขาสู่ลูกสู่เมียกินสู่แม่กินพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย เป็นพ่อครัว
เป็นคู่มือหะแหละแต่ว่าบ่ได้ออกอากาศให้เบิ่ง
ป่นกบพี่น้องเอ้ย จะสิกินกันยังกันนะ
ป่นกบคือกันนั่นแหละบ่มีแนวกินเลยเนาะ
กินได้ก็กินไง
อ้าว
เพื่อก็บอกมาเพื่อสุกมาอยู่บ่
เอามาแต่มะเขือดิบ
มานี่แล้วมันก็คืนนะฮะ
อ๋อ แล้วนั่ง
มีหมากสุกหมากหนึ่งหมากหนึ่งเพิ่ม หมากใหญ่ๆเลยมะเขือนะฮะ
ใส่ในกกนี่
กกนี่
นั่นนี่เจ้าเก็บมาใส่
เอามาแต่สวนนี่น้อย
เออ
ไปที่เมืองเอาหายว่านี่
สบายดีท่าแม
มันชุกแห้
่
งอยู่ เดี๋ยวมาอมพูดแท้ๆนะ โอ้ทางหก คนอยู่
อาหารเช้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนเด้อมาเด้อมาเด้อ ปนกบ
ป่นกบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
พอไม่นี่เห็ดปนกบ
ถ้าแม่เพิ่นต้มไว้พี่น้องเอ้ย ลูกชายมาหิวข้าว
ต้มเช้า
ป่นเท่านั้นตัวพี่น้องเอ้ย
ข้าวกลางสวน
ปาดโธ่
เอาอีกมื้อนี้ จักสิแล้วบ่แล้วดอน
เดี๋ยวจะเสียเนี่ย
เสียหญ้าดึงเครือ จักหญ้าอิหยังเป็นว่าช่องว่า
ป่นกบพี่น้องเอ้ย อันนี้ลาบสิ้นน้อยตั้งแต่มื้อก่อนพู้น
มักถั่วพูกินกับ
หมักถั่วพูแล้วก็หมักถั่ว
ตัวปีได้นี่ตัวปีนี่
มีมะเขือนำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ปาดโธ่
แต่งแน่ แต่งพอบ่เอาผ้ามา
เลิศเลอพี่น้องเนาะมาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ แซ่บๆมื้อนี้ยามเช้า
เริ่มไว้ไปนะบ่ มีความเปลี่ยนจากสองสามมื้อ
ถั่วพูนะ
ระวัง น้อยรถมื้อนี้
เด้อพี่น้อง
กับจำป่าเด้อ ลงเอาจักบาท ก็อีกกิน
เดี๋ยวลูกเสียงมาเด้อกินข้าวเด้อ
มาเด้อพ่อเพียง ต้นกบ
คนกรบเยื่องกบอยู่ว่าคืนนี่ คอยก็บ่ได้ลงมันหนาว
หนาวแล้วจังหวะไป
ตะกี้ว่าคันมันหยุดตกคอยสิไปอยู่
ผมมันสาบไฟบ่เผาข่อย
เออ
ไฟฮีนฮีนอยู่
ฝนตกโอ้ยหนาวอะไรวะบ่ไปซะดอก
เขาว่าได้อยู่ได้
ไปพี่น้องบ่
ก็ได้เนี่ย
เขายังแค่น้องเพื่อแค่น้อง
เออนี่ได้อยู่นะกบมันออกกินน้ำ
ตายวะ
ฮะ
ก็คือบุญยืน
กบนะ เออ
เขาจะจุ่มมันน่ะตายเป็นโล
เออ
โอ้จะได้เจาะ
เออ ได้หลายตัวอยู่ป่ะ ได้หลายบ่กบนะ
เป็นโลแล้ว
เออโธ่เนาะ
มันตัวใหญ่เลย
โอ้ครั้งว่าแหละตาย
เป็นยังไง
เป็นไหนๆคือตายเนาะ มาพี่น้องมาปนกบ
สองมือหาไปใส่
อืม
ไม่รอดก็ชื่อยากนะ
อ๋อ
เอาใส่กุ้ง
ตัวพี่น้องนะ
ยำเขายาก
โอ้ ยังอ่อนๆแล้วแบบ แล้วมีดมากินแบบนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว
ไม่มี เย็นยำอะไรเดียวนี้มันเจ็บ
แขวบ่
นี่คือต้องเอาอย่างเฉพาะใช่
เบาแน่บ่ คือยิงไข่
เบากับห้ามเบากันได้ นาควัด
ฮะ เป็นกบ มันเลยพี่น้องยำ เอาเลยปะ
อีกหน่อย อย่าไปหวาน น้ำง่าย
ต้มหอย
แค่ส่วน
แค่ผมปวด
ง่ายมันแล้ว เขาต่างมันแห้งนะก็
ตกน้อย
โอ้ คืนค่ะวะ
เนาะต้มหอย
เด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันเด้อ จ้า
ยังฝอยอยู่ได้ฝอย คือจะไข่กูเมื่อวานมัน
มันนี่แล้วค่ะวันสิเบิด
วันที่30ว่าซั่น
นั่นที่เท่าไหร่มัน
28เนี่ย
ตามเขาเขียนในอัน หุพายุ
อืม
ไก่เห็นที่ไหน เขาเย็นบ่ เป็นสองอะไรกัน
เอาเรียน
เนี่ยจุด
มึงน้อยไปโรงเรียนแล้ว พี่น้องเอ้ย ไปจักโมงเลย คือไปแต่เช้าจ้ะ
7 โมงจะเห็นอะไรละ
มีครูมาอยู่ซั่น บ่มาทำบ่
มันตก
อืม
กบนี่บ่
จบเนาะ พูดถึงว่ามัน จะย้ำขึ้น
นะ เขาคำง่ายก็บ่ได้
อืม
กินลายลำเจ็บเป็น เอาละ
อิ่มปั่นเขาว่า ตาหรือโตนเพิ่นพูดถึง เขาพ้นห้ำพี่น้องเอ้ย
ไม่โดนแลลายหรือ
อืม
โอ้ยว่าไงดอน
กับผัวนะ มันควรนี่กดบ่ฮู้สมมันเว้า
รถไฟจะมาปั่นนะ มันกินเรื่องนี้วะ
มันจะจากมัด ผัวน่ะว่ามัดทำแล้วเทื่อเดียวคนเทื่อเดียวห้อยก็คนมา
เมืองแล้ว
กว่าว่า
หากันมาบ่
ปั่นลงไปเป็นไปเนี่ย
เออที่แม่นออกไปเนาะ
อืม อืม
ถ้าไม่ดอนนี่ก็เป็นแท้เพราะตัวกล่องเขาชี้ซะก่อน
หักแต่หักว่าพี่น้องไอ้คนกบมันเลย
ที่มันคงมา
เนี่ยให้กล่องสหนะ โอ้ยทางเขาเพิ่งด่าไปแล้วว่าจะดีทางเขา มันกล่องให้นะ
อืม
เจ้าเที่ยว
แล้วก็
ทางใหญ่นะ
อืม
อืม
เจ้าคันเราบ่เกี่ยวบ่มีทางเที่ยวกัน
มีทางเที่ยวแล้วเอาไป
เพราะฉะนั้นต้องดำน้ำลังแน่นอน
แต่บ่มีทางลงบ่
นี่แบบไปยาก
บอกว่าสิได้ร้ายพี่น้องมาทั่วกันเลย ก็ได้ต่ำ เอาแม่ปลูกมักทั่วบ่ค่อยดก
บ่ดกก็มาเกลือนี่ บ่ยาวดกอยู่
ตัวยาวบ่ดกเนาะ ตัวปีบ่ดก
น้องเขา ดอกมันสามดอกสี่ดอก ข่อยดอกหนึ่งสองดอก มันแต่งกันดกกับปลูก
เสือ
ปลูกเออยังบ่ได้กิน
เออบ่ดกบ่แม่
อยากเป็นยังไง เป็นนางกิน
คนยังตกไปปล่อยอยู่พี่น้องเอ้ย
ปีนางกระปุก คู่พ่อ ดอกมะเอือเห็ดข้าง ตัวล้ามที่ดินก็ได้กินตัวขึ้นโชคนะ แม่งอิหยังมาเจาะ
มันต่อเนาะ
นึ่งเตาหน่อยบ่แดงๆนี่
หนาวเบิด
มาเบิด
ต่อเนาะ
ตัวด้วยจีนบ่เป็นหยัง ตัวยามนี่บ่ต้องเห็ดข้างมา นะ
น้ำแรงเนี่ย ปล่อยล่ามแล้ววะ
ปล่อยล่ามโลด
เมื่อแนวขึ้นโคกเนาะ ปล่อยให้ร้อยดินแล้ว รุ่นหมกตัวผู้อะ
พอเบิ่งห้อง
เจอหมกหุ่งนะให้หมก
ก็แนมเห็นอยู่ตะกี้
แม่นได้ฮะ อ่ะน้ำหมกหุ่งหน่อยก็น้อยอยู่
เปิดไปแงนแล้วมันบ่เห็น
สามสี่หมากคนอยู่เทิงไปเอง
แนมอยู่ที่ว่าเห็นอยู่ที่ ไปแงนขึ้นเลย
จากตัวใด
คือว่าใบมันเบิด
ก็แค่หมากกระแสก็มันใหญ่มาก เขาจะเอาเย็นในกระตาเลยเอามา
จะพังหรือเปล่าอยู่อันไหนอ่ะมาเนาะ
พังแล้วเจ้าเลยหมองถูกกระทัง
มันนั่น
เดี๋ยวว่าหวาน
เปื่อยน้ำ มาเหงานะเห็นยังช่องเหงาเท่านั้นยังตัวผู้นะ ปลูกคือว่าช่องสามเหงาผมไปปลูก เลาะไปหัน สอง ตัวนึงหนึ่งขาดก็
ลงมาอีกแล้วพี่น้องไอ้ฝนอีกแล้ว
ไปบทนี้เนาะ กระดิกกระดิก ตามนั้นคือว่าบ่แม่น
อ่ะเอามัน ตุ้ยได้เนาะ ตาดำหรือตาแดง
น้ำเขียว
ง่าย
ได้พี่น้อง
ขอบคุณทุกคนในไลฟ์พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี
สบายดี